สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ป้าใส่เสียสงกรานต์
ครับ นะพี่น้องเนาะ
เฮาอยู่วัดใดนี่เฒ่า
วัด ศรีชมพูพระธาตุองค์ตื้อครับผมหลวงพ่อองค์ตื้อ
องค์ตื้อ
ครับ
ค่ะ
หลวงปู่องค์ตื้อ
ปะค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียสิพาเขาไปไหว้ข้างใน
หลวงพ่อองค์ตื้อ เรียนเพื่อไป
อ๋อ
ครับ อ๋อ บูชา กราบไหว้ พ่อองค์ตื้อครับผม เชียร์ได้ตัวไหน ได้ มันบ่ชัด
มันมั่ว
มันมั่วตัวนี้พี่น้องเดี๋ยวนะ ได้หาเนาะแต่ว่าบ่เห็นเดี๋ยว
นี่ได้ปะ
เออ
โอ้กล่องก็ดีละ ห้า
ได้หาครับผม
เดี๋ยวใส่อีกแล้ว เขา
หืม
ฝันมาแล้วตัวนี้
<laughs>
เอา
เอา อันนี้ได้มาสองตัวกัน
อืม
สองห้า
อีกเทื่อนึงเนาะ
ทีหนึ่งเอา
ก็ยังหาอีก
อ่า ห้าสองห้า
ของแท้
เดี๋ยวมาปิดท้ายด้วยเดี๋ยวนะครับที่ประสัต
ขนลุก
หนึ่งหา ตัวนี้มีอยู่ มีหาตอนแรกเทียครั้งแรกได้หา
เขาระวัง
ครั้งที่สองได้สองหา
เขา
ครั้งที่
จะว่าข่อยอธิษฐานไว้จั่งใด
ให้ได้
ข่อยฝันข่อยอธิษฐานปู่ว่า น้ำเชี่ยฝันเพิ่นมาเขียนให้ หนึ่งห้าเจ็ด ขอให้เสี่ยงซิซี่ได้ ไม่แรกคือหา ไม่แต่ว่าข่อยจะเสี่ยงสามเนาะ
แม่น ครับ
ไม่สองได้ หาสองบ่
สองหา
สองหา
แม่น
ไม่ที่สาม
ได้หนึ่งหาบ่ชัดกัน
กล่องมันบ่ดีแล้ว
กล่องบ่ กล่องบ่โฟกัสครับผม
มันอยากซื้อใหม่แล้วมันถึงรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งหาได้ครับผมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
โอ้
มื้อนี้
ไม่น่าใส่แต่มื้อนี้
ก็ เอา
<laughs>
ทดลองครีมเนาะ
ฮะ
ค่ะ
โอ้รู้สึกว่าสิ
เอามันมันดัง
เสียดายอยู่ดิ
มันดังมันดังลงไปก่อนได้บ่มันดังเอาเอาให้พ่อเอาลงไปก่อน
เอา เอา เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นหน้า
เอาเอาให้เอฟ
สวัสดี
ซี เห็นหน้ากัน
สวัสดีครับแพรรี่ครับผมเอา
โอ้ อายนอนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ทดลองครีมเนาะค่ะ
ครับผม <laughs> เออ
แม่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ค่ะท่านผู้ชม
เข้าท่าอยู่ดิ
ตัวอันนี้มันบ่ออกจักเที่ยเนาะค่ะนี่จุ่มนี่เนาะ
นี่มันเป็นคล้ายๆกับฝาลึก
อันนี้ไป ไปหาหมอแนว
ครับ
มันมันบ่ได้เลียดลมมันบ่ได้อันนะ
แม่นเกี่ยวกับภายในอันนี้แต่ว่า
<laughs>
ไอ้ที่เอามาทดลองนี่โอเคอยู่เดะ
ค่ะ
ครับใสอยู่
<laughs> เอาเกิดมาก็บ่เคยใส่ดอกค่ะท่านผู้ชมมีแต่ฝ้าเต็มเนาะ
ครับถือว่าดีขึ้นได้นี่ครับผม
ค่ะ สิขายครีมดีบัดนี้
แม่ <laughs> ทดลองทดลองใส่ก่อนแต่ว่าก็โอเคอยู่
ค่ะ สาเฮาทาแต่แป้งอันอิหยังก็อันแป้งฝุ่นเนาะ
แม่นแป้งฝุ่น
ค่ะเพราะว่าน้ำเสียคันทาอันอันที่ว่าเพิ่นทาเป็นสีเห็นไหมคะท่านผู้ชมพู้นน่ะ
แม่น ปกติถ้าถ้าหน้านี้ถ้าออกแดดนี่บ่เป็นจั่งซี้เดะช่วงนี้บ่แม่นจั่งซี้เดะหน้าร้อนนี่นี่ยังใสอยู่
อืม เพราะว่าเราไปอันนั้นมาเนาะ
แม่น
ไปอั่นบึงกาฬแล้วก็ทางลาวพร้อมฝั่งลาวบ่บ่ทันได้ข้ามไปดอกค่ะ
ครับทำทำเรื่องซื่อ <laughs> ครับ
ค่ะทำเรื่องไว้ค่ะ อันกับข้าวไอ้ดิกหมดก่อนค่ะท่านผู้ชมบ่ได้เอาไปนำหลายค่ะ
ครับ
เอาเอ่อขายครีมสิมีคนซื้อนำอยู่บ่
เอ้ามีแล้วเนาะก็เห็นผลงานแล้วโอเคอยู่เดะ
ค่ะอยากให้หน้าผากหม้องนี้มันออกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ที่ใช้นี่เป็นตัวหยัง
เป็นเป็นครีมกับเป็นเซรั่มค่ะท่านผู้ชม
อ๋อเทิงเซรั่มเทิงครีม
ค่ะ
ชุดหนึ่งแม่นบ่เป็นชุด
แม่น ตอนนั้นมันอยู่นี่เนาะค่ะที่ เอฟ ซี เห็นนั่นเนาะเป็นตาย้านคือหยังมันก็บ่มีเดะอันนี้บ่ได้ลงสีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับอันนี้ใช้จริงครับผม
เฒ่าบ่บ่เคยได้ใช้อิหยังที่ว่าเป็นสีจนบ่รู้ว่าอันที่เพิ่นเพิ่นปัดแก้มแหมค่ะท่านผู้ชม ทาแต่แป้งฝุ่นค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะคันน้ำเชียขายครีมมาอุดหนุนแหน่เด้อค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ เอาคลิปนี้น้ำเชียสิมาเว้าความฝัน หลังจากไปนอนอยู่ปุ่นสองคืนเนาะ
ครับ
ค่ะก็มาเชียพาไปทางบึงกาฬแล้วก็ลงมาไสเถา
บึงกาฬ ลงมาทางอ่าเขาหนองคายครับผมเส้นครับ
ค่ะ เดี๋ยวบัดนี้สิไปเชียงใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ป๊าดตั้งเป้าไว้ตั้งแต่อยู่กรุงเทพบ่เคยได้ไปจักเที่ยอยากไปค่ะ
ภาคเหนือเนาะ
แม่น
ครับ
บ่เคยได้ไปค่ะ เกิดมาก็อยากไป มันงามเนาะค่ะ เอาเข้าความฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปเข้าความฝันเอ่อขากลับก็มาเชียร์เลยพาง้อไปอั่นเข้าเลขแล้วเด้อค่ะ
ครับ
ง้อไปวัดอิหยังเด้อเฒ่า
อ๋อเมื่อวานเห็นบ่
แม่น
อ่าวัดศรีชมพูวัดพระองค์ตื้อครับผม
ค่ะ ไปนี่เอ่อก็มาเชียร์ว่าให้ไปเสี่ยงซิงซี่เนาะ
ครับ
ค่ะ ไปเสี่ยงซิงซี่น้ำเชียก็เลยไปเสี่ยงซิงซี่ลองเบิ่งค่ะไปนี่น้ำเชียก็เลยว่าผู้ข้าฝันว่ามีคนมาเขียนให้เลขหนึ่งห้าเจ็ด
ครับ
หนึ่งห้าแดงจึ้งครึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้หนึ่งห้าหนึ่งห้าเจ็ดแต่ว่าหนึ่งห้านี่เห็นชัดแต่ว่าเจ็ดนี่พอลางๆค่ะคือจังหนึ่งสองสามน้ำเสียก็มีประสบการณ์แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะพันออกหนึ่งสองอีหลีที่ว่าชัดๆเออสองหนึ่งออกตัวกลับค่ะ
แม่น ออกสองหนึ่งหนึ่งสองครับ ครับ
บาดนี้อันนี้ไปเสี่ยงจังซี่น้ำเสียก็เลยอธิษฐานว่าสิมีรูปให้เบิ่งอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมอธิษฐานว่าขอให้เสี่ยงให้ตรงกับเลขฝันเจ้าของขนลุกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เสี่ยงจังซี่นี่ก็หมายก็หมายกับว่าเฮาจกสลากเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
เสี่ยงดวงเสี่ยงหยังนี่ล่ะครับผม
ค่ะไม้แรกก็เป็นห้าเนาะ
แม่น
ไม้น้ำเสียสิเสี่ยงอันสามไม้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สิพากันเสี่ยงสามไม้ปกติอยู่แล้วค่ะเอ่อเพราะว่าอยากได้เลขสามโต
แม่น
ค่ะ <laughs> ความหมายนั่นล่ะก็เลยเสี่ยงสามไม้ค่ะอันไม้แรกเพิ่นเป็นห้าเนาะ
ครับ
ไม้ที่สอง
ไม้ที่สองนี่
ระหว่างสองห้ากับห้าสองนี่แหม
สองห้า
เดี๋ยวมันอันเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาในคลิปให้เบิ่งอยู่
เดี๋ยว ครับสองห้าไม้ที่สอง
ค่ะ ไม้ที่สามล่ะเฒ่า
หนึ่งห้าเลย
นั่นน่ะค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
ห้าแรกมาห้าสองอีกค่ะท่านผู้ชมยังมาห้าที่สามอีกเนาะ
ครับหนึ่งห้าอีก
ค่ะ
ตรงกันเลยบาท
ก็มาเชียร์ว่าอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมเพิ่นขายลอตเตอรี่อยู่ข้างวัดพุ่นน่ะ
ครับ ชัดเลยครับผม
เอาหลายเลยค่ะท่านผู้ชมก็จะมีที่เอ่อที่น้ำเชียลงไปแดงจึงครึ่งอันนี้คือความฝันมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะ
ครับ
อันอันสิเข้าหรือบ่เข้าก็อีกเรื่องนึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอันถ้าสมมุติว่าบ่เว้าให้ฟังเอาอยู่สองผัวเมียก็ คันเลขเข้าแล้วเพิ่นมักสิโทรมาเลขออกแล้ว เอฟ ซี เพิ่นมักสิโทรมาถามเนาะแม่อ่าผู้ใหญ่แฟนคลับของน้ำเชียเนาะค่ะ
ครับ
น้ำเชียสิตอบเพิ่นว่าจั่งใดเทิงขี้ตั๋วก็บ่เป็นเนาะ
อืม
ถูกอยู่แม่เลขฝัน เอาฝันคือบ่บอกในคลิปเพิ่นสิว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม
มีหยังก็มีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นกับเว้าหมดล่ะครับผม
ค่ะ
ครับอยู่ที่พี่น้องสิเอาหรือบ่เอา
แม่น
ครับ หลายท่านเพิ่นก็อยากได้ยินคือเก่าครับผม
แต่ว่าเฒ่าถ้าสมมุติว่าผิดมาสมมุติ
ครับ ครับ <laughs> ก็เลขหางเดียวคู่เดียวครับพี่น้องบ่หลายเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าถูกมานี่สุดยอดล่ะค่ะท่านผู้ชมดีมากค่ะบ่มีแนวสิเว้าเลยค่ะ
แม่น
ถ้าถูกมาเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้มาเว้าสู่กันฟังมันฝันบัดนี้ เอาอีกแล้วค่ะ เข้ามามานอนเมื่อคืนนี้มานอนเรือนเจ้าของแล้วบัดนี้น้ำเชียก็เลยไปทุ่งเดะบัดไปทุ่งนี่ล่ะค่ะ ไปนี่ไปลกกาลกกา
อ่า โลกา
อันที่เพิ่นสิเอาไปดำนาแหมค่ะท่านผู้ชม
แม่นๆเพิ่นรู้
ลกง่ายง่ายลกขึ้นมาแล้วก็มาเตะบัดนี้รากขาวจูนพูนค่ะท่านผู้ชมบัดนี้น้ำเชียก็เลยลกไปแล้วได้มัดหนึ่งเพราะว่าก็เลยย่างไปอีก เพิ่นปลูกต้นหอมแหมค่ะท่านผู้ชม ต้นหอมก็คือจั่งแม่ เอฟ ซี น้ำปาดส่งมาให้เบิ่งนั่นแหมค่ะ
สิปลูกหอมหัวเนาะ
เป็นแถวยาวงามงามน้ำเชียก็เลยไปลกค่ะไปลก
ครับ
ไปลกขึ้น หัวก็เต็มอ่าต้นมันนั่นแหมค่ะท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวเด้อเชื่อ เดี๋ยว
ค่ะ
ลืมไปลกก็คือถอนนะครับผม
ค่ะ
<laughs> เออถอนเนาะครับถอน
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอ่อแม่น้ำเชียกับน้องสาวเพิ่นก็เลยย่างมาบัดนี้น้ำเชียก็เลยฮ้องว่าแม่อัน หัวมันนี่ เพิ่นซื้อโลละยี่สิบบ่แม่ก็เลยถามว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เพราะว่าเขาเจ้าต้องขายหัวมันอยู่แล้วเนาะมันแดงจึ่งครึ่งอยู่ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะหลังจากโลกาแล้วโลกาได้มัดหนึ่งเนาะค่ะก็เลยไปถอนต้นหอมอีกค่ะ
ครับ
หัวแดงจึ้งครึ่งเต็มอยู่ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้แม่เพิ่นก็เลยแม่น้ำเชียก็เลยว่าบ่แล้วเขาซื้อยี่สิบก็ดีหั่นแล้วเขาซื้อโลละสิบห้าบาทเพิ่นว่า
โอ้
ก็นั่นล่ะเลยเลยเลยมาบอกให้ เอฟ ซี ฟังมันมีสองเหตุการณ์ซั่นเด้อันก่อนสิมาฮอดเรือน
ครับ
ก็ก็มาเชียพาไปกราบปู่ก่อนไปขอพรค่ะ
ครับ
ก็ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
นี่นะครับพี่น้องเนาะเพิ่มเติมมาครับเด็กฝัน
ค่ะ
ซึ่งไปเสี่ยงเซียมซี่ครับผม
ค่ะ
ตามที่พี่น้องเห็นครับจะเป็นสองหากับหนึ่งหาเนาะ
หมุนได้อค่ะท่านผู้ชมหมุนได้เด้อเนี่ย
ครับ
เอาเก็บไปพุ่นก็ได้นั่งสิแม่
แม่น
เอาเก็บไปไว้หลักร้อยก็ได้ค่ะหมุน ค่ะ ถ้าถ้าถูกก็ดีไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ผู้ใดสิบ่อยากให้ถูกเนาะค่ะ มาเว้าสู่ฟังเนาะ
บนล่างเด้อครับผม เลขฝัน
เลเลขฝันค่ะ
บ่แม่นเลขคำนวณครับพี่น้อง ไปได้บนล่าง
ค่ะ
ครับ
มื้ออื่นเจอกันนะคะเลขมาครบล่างพรุ่งนี้เจอกันเลขมาครบล่างค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะก็มาเชียร์เพิ่นค่าใจ โลละยี่สิบ
แม่น
ค่ะ อีแม่เลยว่า
สิบห้าก็ดีแล้วติ
เขาให้เขาให้สิบห้าก็ดีแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้อีแม่ว่าจั่งซี้นี่คันแม่นก็ดีไปเนาะค่ะคันบ่แม่นก็ก็ก็คือการมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ
ครับ แม่น เหตุการณ์ที่ว่าสอดคล้องกันเนาะกับเลขฝัน
ค่ะมันมันสอดคล้องกันค่ะ
แม่น
ก็มาเชียร์เพิ่นก็จับลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ด เจ็ดห้าหนึ่งเพิ่นจะกลับจั่งซี้เลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วเพิ่นก็จะเอาศูนย์พร้อมศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับ สองห้าอีก
เออสองห้าพร้อมเจ็ดสองห้าเพิ่นสิเอาอยู่นี่นะค่ะท่านผู้ชมเมื่อวานเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่หมดเลยค่ะ
ครับ
ถูกบ่ถูกก็รอกันวันที่สิบหกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะเป็นจั่งใดค่ะท่านผู้ชมคันสิขายครีม
ครับ
ค่ะ
ลองเบิ่งก็ได้เอ้า
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมก็มีอยู่แค่นี้ล่ะค่ะ มีคันคันสิมีมาเพิ่มก็คืออันสองห้าบ่เถาะ
สองห้า
ค่ะ
หรือว่าที่แม่เว้าราคาเนี่ย ให้นำเชียร์ถามเพิ่น
ข้อยถามเพิ่นว่าแม่
สองศูนย์
โลละยี่สิบบาทบ่แม่เพิ่นเลยว่าโอ๊ยโลละยี่สิบบาทก็ไคดอกบ่เขาให้โลละสิบห้าเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มีมีส่ำนี้คันสิมันเพิ่มก็คือห้าสองหรือว่าคันเจ้าคาใจโลละยี่สิบ
แม่น
เออก็ก็มีแค่นี้ค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่น
ค่ะเอาคลิปต่อไปน้ำเชี่ยจะนำเสนอเลขอ่าอาจารย์แก้งค่อยค่ะ เลขบนเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขหลักร้อยว่าหันเพิ่นเข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม อาจารย์แก้งค่อยแล้วก็ก็จะมีพอนนทบุรีเด้อค่ะ หลักสิบ
แม่น
คู่ขี้
ครับผม
งวดนี้พอว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ชนสามสูตรคือเก่า
สามสูตรปูสั่งมาค่ะ
ครับ
เลขวิ่งว่าหันพอกับเขาเด้อค่ะ อาจารย์แก้งค่อยหลักร้อยเพิ่นกับเขาเลขติดบนนี่เนาะเขาเขา
แม่น ครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ